อุ้ยบดินไง ปาด
ก็ซูนที่แรกบ่แม่นป่านี่ไอ้แม่ตอนเพยังบ่ไทย
เออแล้วไพ่
ถ่ายไว้เลยมันถ่ายปะไปละ
ไพ่ปลาไปละก้อยปลาแบบผงๆเลยครับผม อุ้ยบางสีสันเลยครับพี่น้องผม ตกปลาหาอยู่หากินครับ มื้อนี้ผ้าออกล่าอีกแล้วครับ <laughs> เมื่อคือปลาปลากระเสียดดีครับเบิ่ง ปลาปลากระเสียดบางไงเลยข้างๆนี้มีโคตรมือหือเลยครับ แต่ว่าเขาเสียปลานี่อันนี้ปลาบางไงเลยทีมงานมามื้อนี้ บักหลายครับผมเป็นซิป <laughs> แล้วก็จะมี เอฟ ซี ทางบ้านเชียงเครือเพิ่นที่มาสมทบเติมอีก สองสาม คนครับผม จักสิเป็นจังไดบุมือนี่จักปูสิให้มานบ่บุเดี๋ยวเราไปเฮ็ดน้ำปูเนี่ยจักหน่อยครับผม ก่อนสิลงลุยเดี๋ยวเฮ็ดน้ำปูจักหน่อยครับผม ปูเอ้ยลูกหลานมาหาอยากหากินขอให้มันมานเด้อที่พาไปอยากไปกินปกปักรักษาอย่าได้ตื่นได้ทวงขอให้มันมานครับมันมาน อ่ะเดี๋ยวขอรับเศษปูในจักหน่อยครับผม เพื่อปู เพื่อปูเพิ่นให้มานครับ เอาว่าคิด เอา เสร็จเรียบร้อยครับผม เมื่อยอะไรเกือบเป็นตาย <laughs> นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว อู้ อุ้มหมดไง สัวสีแล้วครับผม ทีมงานกำลังลงลุยครับผม ผมมันเก็บเอาปลานี่ครับปลาที่ตอนน้องหือดึงพักดึงยางขึ้นแล้วมันติดขึ้นมาครับเสี่ยวไปจัดเมนูเดี๋ยว อาจจะทั้งต้มทั้งก้อยครับผม ให้ทีมงานเขาเจ้าหา ส่วนผมจะขึ้นไปเฮ็ดน้ำกินทาครับ ใส่เอาเบิ้งเด้อ ใส่เอาเบิ้งเด้อตัวมันหยาดแฮฮะ
เขาบอกแม่ว่าเอาไปดูก่อน
ใส่เด้อนี่
ปล่อยไปตั้งหลายเมื่อกี้นึกว่าบ่เอาแม่
ใส่นี่ปลาดุก
อยู่ในแหแล้ว
ปลาดุกเลย
โอ้ ว้าปลาดุกสองตัวผู้นี้ ว้าอันนี้แห้งหมานเนี่ยตัวนี้ อันนี้ดุกสองผู้นี้นี่ เหลืองอุ้ยหุย
โอ้ยไผอ้วนไผอ้วน
ได้ฮอดปลาข้าว้
โอ ย นั่นๆตัวนึง เครื่องต้มเขาครับเกลือข่าตะไคร้ใบมะกรูดใบมะขามอ่อนครับ ใส่สมุนไพรน้ำจากงาหน่อยๆครับ น้ำเดือดบุบๆแล้วเขาใส่ปลาลงไปครับเมื่อนี้มีปลาเสื่อมปลากาครับผมปลาคอตัวนึง ลงไป ปรุงรสผงชูรสรสดีน้ำปลาแล้วก็ใส่ปลาร้านิดหน่อยครับผม เขาก็มีเมนูก้อยปลาพร้อมครับ ก้อยปลาแบบผงๆเลยครับผม อุ้ยบางสีสันรส ขนาดเลย มาเลยครับพี่น้องผมกินข้าวน้ำกัน เดี๋ยวเฮ็ดน้ำปูแหน่จักหน่อย ปู ก้อยปลาเด้อปูเอ้ยกินข้าวกินน้ำน้ำลูกน้ำหลาน กินแล้วก็ขอให้มันมัน มาครับมาวันนี้
มาน้องมา
โอ้เดี๋ยว ขอน้ำรอคอจังหน่อยครับ
ไม่ไม่รู้
มาเทิงดิ
หัวหน้ามาเลยหัวหน้า
อืม
เฮ้ยกินเลยวะ ยับมากิน
พี่ปูพี่ปูกินไปดิเขาไหม
เออพี่บุกินกินเลย
มายาวใจยัง
ไอ้เข้ามาไม่รู้
มือก็จะไม่สั่ง
อิ่มเลยเหรอ
ไผ่ท่านได้ๆนี่น้ำรองคอเนี่ย
ไหลไปรถไหลไปตามนั้น
เอาเบอร์
เจ้าคือเป็นข้าวเจ้าเจ้าคือเป็นคนไทย เจ้า
เอาอันเข่าเบิด
จกมาจกมา
เอาข้าวไปที่เป็นข้าวเจ้าเพิ่น
เอาข้าวข้าวเหนียวไปซีเป็นข้าวเจ้า
ฮะพวกเจ้าเก็บเห็ด
จกข้าวมาอยู่รูปไม่เท่าจกข้าวมานักขวัญเนี่ย
มื้อนี้กินข้าวเจ้าครับผมเป็นข้าวเจ้าก็ได้ครับบนได้ยักมื้อนี้
ไม่เท่าไปเมื่อวานนี้ก็ได้คนละสิบ สิบหน่วย
นี่ว่าสิบโลก็จะหลายแท้
โอ้โหเขาจะหามานี่แหละเพื่อนเป็นอาทิตย์
เพิ่นสิเป็นลมเพิ่นสิซอกอะไรหัว
ฮัลโหลฮะ
อืม ต่อยปลาครับเดี๋ยวเอาเลย
แซ่บเนาะ
แจ้งปั้นเรื่องว่าไปประเภทสอง
มันกัด
ไม่จับมันรักคนอยู่ในตู้ครับ
มันกัดเด็กมันกัดลูกมันกัดเด็ก
เราก็อย่าบืนไปหา
มันรักคน
เพราะว่า
ไม่ไกลแล้วนะมันเป็นเรื่องกับยุงบ้าน
เนี่ยไปซื้อของเขาโลละหกร้อยเนาะ มามาขายอยู่บ้านโลละเจ็ดร้อยทำไมครับ
พอแล้วแล้วกินนี้หมดก่อน
ซื้อมาหาโลผมว่าไม่อยากไปหา
เทิงบอซอนอยู่เด้อ ผมเอามาสิบขั้นน่าจะครบคนพอดี
เรื่องเปล่าเลย โดนเลย
เดี๋ยวห้องเดี๋ยวในห้องเสมียนะกินไรมาเลย
ใครจะไปกินอย่างอื่นนำเนาะ
จะเป็นยังไง
ยายไปไหนยายยายจุกไปไหน
โน่นน่ะ
ข้าวเสียบนะ
ไปเลย ขึ้นกลางล่าง
เออไม่ละกระพงหมดเลยมื้อนี้บอก
มันขึ้นกลาง
มื้อนี้ละมา หลายมื้อสองมื้อ
พักกันเนาะผม ปักคีนินหมดแล้วปักกระเดา
มันมีรสแต่แม่
เอฟซีให้
มื้อนี้ มี เอฟ ซี มาจาก ทางบ้านนั้น บ้านยังครับ บ้านสะเครือบ่แม่นบ่
ครับเป็นเครือ
มีมี เอฟ ซี มาจากทางบ้านสะเครือมาลุยน้ำครับผมมื้อนี้ <laughs> ป้าป้าจัดหนักเลยปลาปลาเกษตรปลาอย่างเงี้ยครับ <laughs> เกือบตาย
ใหญ่
พี่น้อง เอฟ ซี ที่อยู่ใกล้ๆอยากมา อยากมาร่วมร่วมกันก็มาได้ครับผม
ไม่อยากมาบาก
ได้จะเต็มร้อย
เดี๋ยว
เงินมาพ่อแม่
กินเขาแล้วเฮาสิลงอีกครับผมลุยจังหน่อย
ทำใครอยากมาลำบากบอกได้ว่า
น่าสิเบิดแล้วความลำบากมีอุ้มนั่นอุ้มเดียวแล้วเบิดละ
น่าสิบ่ความ
นานาสีอยู่เรื่อย
เป็นเสื่อมครับผมค่าขนาดเลย
กินเลยเอาไปใส่ตาทำไมกินเลยลูกกินเลย
ตาไม่เลือดอ่ะ
กินข้าวแล้วเฮาสิมาลุยต่อครับผม ทีมงานเพิ่นเอาปลาใหญ่ขึ้นมาเบิดล่ะ จัก จักสิเหลือให้ผมเอาน้ำบูปลาใหญ่ฮะ เดี๋ยวเบิ่งกัน อยู่ในหุ่นครับถุงแยงหุ่นปลาใหญ่ปลาตะไคร้ สองตัวสามตัวปลาตะไคร้สามตัวแล้วเพิ่นเอาขึ้นมา อยู่ในถุงแยงครับปลา <laughs> ผมค่าไปเฮ็ดน้ำกิน <laughs> ผมไปเฮ็ดน้ำกิน ทีมงานเพิ่นเอาทาครับเอาขึ้นมาหลายล่ะ เดี๋ยวซิมาลุยอีกจักหน่อยเพราะว่าป่ามันยังยังหนาที่หนาที่ย่างหลายอยู่ครับนี่ครับ มันยังบ่อนอยู่ยังมีป่าบ่อนอยู่ นี่นี่นี่พี่กัดนี่นี่ขึ้นนี่ไม้ด้วยตรงนี้ นี่ครับผมได้เอามาเอาโชว์ด้วยโอ้ยปลานิ่นใหญ่ ปาด
โอ้ยเมื่อยก่อน
โอ้ยปลานิ่นใหญ่ ปาด
ก่อนซูนที่แรกบ่แม่นป่านี่
สองโล
โลไปปลายได้อยู่แล้ว
เพราะว่าสองโลแล้วปลานิ่นตัวนี้เถอะ โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่
ตอนมันต่ำทีแรกมันบ่แม่น
เพิ่นว่าเพิ่นสูนปลาใหญ่ในแหครับ เดี๋ยวเราสิไปหาเบิ่ง โอ้โอ้แหตัวนี้ โอ้โอ้โอ้ งุ่มงุ่มบ่
บ่เพราะว่าตลาดพุ่นนี่ หลอด
ใส่ปลาใหญ่ฮะ
ปลามันอยู่เทิงอยู่เทิงด่าง
ใส่ปลาฮะ
ปลาอยู่เทิงด่าง
โย่ย
ฮะคือบ่เห็นซะ โอ้ปลาครอปลาครอ
น้อยกว่า
เฮ้ย
น้อยกว่า
ใส่เจ้าขึ้นมาโชว์ด้วยปลาคอฮะโอ้
แม่นี่แล้วว่าซ้ำเดียว
ค่อยว่า ห้าขีดหกขีด หาหกขีดครับ ห้าขีด เอาเลย
ไทยไหมตอนเพยังบ่ไทย
เออแล้วไทย
ถ่ายไว้เลยมันถ่ายปะไปละ
ไทยปลาไปละ
หาหน้าเขากล้องได้ไหม
เข้าได้ที่บ่ได้ถ่ายแล้วเข้ากล้องแล้วสิ
เออมีแต่หน้าเขาเก่า
นี่หนึ่งสอง
เอามาอีกสามเด้อของไปยังบ่มีเด้อ
เบิ่งครับผม แบ่งกันแล้วในคนละซ้ำนี่แหละ ปลานะสูสีโลกว่า
เอาเนาะ
พอตัวใหญ่
เอาตัวใหญ่บ่สาวเอาตัวใหญ่ก็เอาสิ
จุ่มแล้ว
ไม่ผู้ใดเอาเถอะ
พอได้กลางไม่ถูกโอ้กินแม่นเถอะ
ยกมาตายเลย
โอ้ตายแล้ว